งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจได้คำนึงเป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นท้นดวงมาร ศิษย์สำนึกตรึกตรองใจในคำสอน ศิษย์สังวรคำสอนครูผู้ใจหนา สอนเรียนรู้สู้ชีวิตวิทยา ใช้ปัญญาสร้างไว้มิลางเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จะคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
การที่คนคนหนึ่งทำงานอย่างซ้ำซาก จำเจ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เหมือนผึ้งสร้างรวงรัง เป็นเรื่องที่ยากไม่น้อยเลย คุณครูศรีลักษณ์ เดชทรัพย์ และคุณครูเกษม คงทรัพย์ เป็นครูเปรียบดั่งเรือที่กี่วันคืนต้องพาศิษย์แต่ละรุ่นเข้าฝั่งให้ได้ ถึงแม้จะถูกคลื่นลมซัดเท่าใด แต่ด้วยคำว่าครูก็ต้องกัดฟันสู้เพื่อส่งศิษย์ให้ถึงเส้นชัย นับว่าครูสองท่านนี้มีความอดทนสอนศิษย์ ทำงานตรากตรำจนถึงวันที่ต้องเกษียณอายุราชการ ในฐานะที่เป็นศิษย์ของคุณครู ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ช่วยดลบันดาลให้คุณ ครูได้มีชีวิตที่มีความสุขต่อไป ให้สมกับความดีงามที่คุณครูสร้างสมมาค่ะ ด้วยมุทิตาจิต
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
เรียนท่านประธานที่เคารพ และสวัสดีผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จากบทกลอนที่ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยางธนาคารกรุงเทพ10ได้นำเสนอผ่านไปเมื่อสักครู่ คงจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแสดงมุทิตาคารวะ แด่คุณครูทั้งสองท่าน ระยะเวลา 30 ปีกว่าๆที่ท่านทั้งสองได้กระทำหน้าที่ของคำว่าครู ท่านได้เสียสละ มุ่งมั่น อดทน และด้วยความเพียรพยายามเพื่อให้ศิษย์ทุกๆคน ที่ผ่านมือของท่าน ก้าวไปอย่างมั่นใจมีประสิทธิภาพและสำเร็จในชีวิต ผลงานเป็นที่ประจักษ์ รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนถึงวันนี้วันที่แสนภูมิใจ และแสนยินดี ท่านที่เคารพครับ เราได้พร้อมใจกันมาแสดงมุทิตาคารวะ และรวมใจเป็นมาลัยตอบแทนคุณท่านทั้งสอง คิดว่า ทั้งผู้ให้และผู้รับ คงเกิดความภูมิใจเป็นอย่างดียิ่ง และโอกาสนี้ ขออนุญาตนำประวัติของท่านทั้งสองมานำเสนอให้ท่านได้รับทราบดังนี้ 1. ประวัติคุณครูศิริลักษณ์เดชทรัพย์ คุณครูศิริลักษณ์เดชทรัพย์เกิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2503 สมรสกับนายประสาทเดชทรัพย์ มีบุตรธิดาจำนวน2 คน ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองยางธนาคารกรุงเทพ10 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ช่างกลพาณิชยการนครราชสีมา คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2525 บรรจุรับราชการครูครั้งแรก ในตำแหน่งครูหนึ่ง ณ โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองยางธนาคารกรุงเทพ10 อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ รวมอายุราชการ 38 ปี 2. ประวัติคุณครูเกษมคงทรัพย์ เกิดวันที่ 3 มกราคม 2503 สมรสกับนางสายใจคงทรัพย์ มีบุตรธิดาจำนวน2 คน ประวัติการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านเมืองแก่จังหวัดสุรินทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านท่าศิลาจังหวัดสุรินทร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงวิทยาลัยพละศึกษาศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2526 บรรจุรับราชการครูครั้งแรก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ โรงเรียนบ้านพิงพวย ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองยางธนาคารกรุงเทพ10 อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ รวมอายุราชการ 37 ปี และโอกาสสุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คุณครูทั้งสองท่านตลอดจนผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญขอขอบคุณครับ
เอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง